เปรี้ยวกลางขมเพียจะเป็นยังไงครับ เอาเตรียมให้ครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งสองครับ แล้วก็หนึ่งสองเอาแถมให้ครับ หนึ่งสองปกติหนึ่งสองครับให้ข้นๆเป็นสามไปเลยครับผม อันนี้ มาจากมาจาก มาไก่ครับผม ผมเพี้ยพิเศษรสชาติ พิเศษลีลาด้วยใส่ลีลาด้วยนะอันนี้ใส่ใจด้วยนะครับ เปรี้ยวกลางขมเพี้ยรสจัดเปรี้ยวกลางขมเพี้ย ครับผมหน้าตาเป็นน้ำซีเลยครับเป็นตะเสียบครับผม ซื้อเป็นเป็นพันกว่าบาทเลยครับผม เอฟ ซี ลูกค้าจากรังสิตนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเนาะที่ให้ความไว้วางใจ ให้ร้านต้มแซ่บได้รับใช้กันเนาะครับขอบคุณหลายๆครับ